แอปพลิเคชัน Zwift Companion นะครับเป็นตัวควบคุมเพื่อที่จะให้เราเข้าไปปั่นกับเพื่อนในกลุ่ม private หรือว่ากลุ่มที่แบบว่าเขาสร้างขึ้นมาแล้วให้เราไปจอยอย่างเช่นใน Zwift Companion ก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนะครับเราจะเข้ามาในอีเวนต์แล้วก็เราจะเลือกได้ว่าเราจะปั่นหรือเราจะวิ่งหรือเราจะไปสร้างกลุ่ม meet up เราจะส่งข้อความไปหาเพื่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ย accept ตอบรับเพื่อที่จะมาปั่นกับเราไหมในเส้นทางนี้อะไรเงี้ยหรือว่านัดกันไว้ก่อน โดยที่ไม่ต้องเจอหน้ากัน เราจะปั่นอยู่แต่ละที่เลยโดยการออนไลน์สมมุติว่าเราเลือกฟิลเตอร์มาที่ปั่นนะครับการปั่นเนี่ยจะมี run ลงมาเลยเกือบทุกๆชั่วโมงนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยเราใช้กันทั่วโลกอาจจะมีคนมาสร้างกลุ่มเพื่อที่จะเชิญชวน meet up เนี่ยให้ได้ร่วมกันแข่งหรือว่าปั่นแบบ fondo หรือว่าปั่นแบบอะไรก็ตามแต่อันนี้อยู่ที่เราเลือกฟิลเตอร์นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น เราเลือกขึ้นมา1รายการเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้ว่าในเนี้ยมีกลุ่มปั่นมีคลาสไหนบ้างใน Zwift เนี่ยก็จะมีการแบ่งคลาสอีกนะครับคลาสคืออะไรคลาสคือแบ่งตามกำลังของเรายกตัวอย่างเช่น 1 วัตต์ต่อกิโลกรัมถึง 3 วัตต์ต่อกิโลกรัมเนี่ยอยู่ในคลาสไหนอันนี้เดี๋ยวลงรายละเอียด detail อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเข้ามาดูเส้นทางว่ามีความสูงระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ระยะทางต่อ1รอบกี่กิโลเขาจะปั่นกันยังไงเขาจะปั่นกันเหมือนสมมติกรุ๊ป workout เนี่ยเราก็จะต้องเร่งตามกรุ๊ปของ workout สมมุติว่าเราต้องการจะปั่นเนี่ยเส้นทางนี้แล้วเนี่ยให้มาดูว่าเราเป็นนักปั่นคลาสไหนการที่เราจะรู้ว่าเราเป็นนักปั่นคลาสไหนอันนี้อาจจะต้องมีการ test นะครับเดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดเรื่องการ test อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไปผิดห้องหรือไปผิดคลาสเนี่ยเราจะปั่นตามเขาไม่ทันหรือเราอาจจะไปเจอคลาสที่แบบเบาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นี้ถ้าเราต้องการจะปั่นห้องเนี้ยเขามีการแข่งขันใช่ไหมครับเราเลือกฟิลเตอร์การแข่งขันในเวลานี้ณเวลานี้เราสะดวกเวลานี้เราอยากแข่งละเย็นเนี้ยเราไปเลือกเวลา5โมงเย็นสมมุติว่าเราว่าง5โมงเย็นเราก็ไปดูว่า5โมงเย็นเนี่ยมีการแข่งไหมในคลาสของเราสมมุติว่าเราคลาส C แล้วกันแล้วก็เราก็เข้ามาในอีเวนต์นะครับเพื่อที่จะดูว่าเราเลือกคลาสไหนสนามไหนที่เราถนัดโอเคเราเลือกแล้วโอเคกดปุ๊บตรงบวกตรงนี้หลังจากนั้นก็รอเวลาครับอาจจะมาขึ้นเทรนเนอร์รอก่อนเพื่อที่จะ warm อบอุ่นร่างกายเพื่อที่จะพร้อมกับการแข่งแต่ถ้าเกิดเป็นการปั่น group workout หรือว่าการปั่นในแบบที่เขาเรียกว่า group ride ธรรมดาเราอาจจะไม่ต้อง warm อะไรมากเพราะว่าในกลุ่มอาจจะไม่ได้แข่งกันรุนแรงอะไรมากนะครับมันอยู่ที่เราเลือกฟิลเตอร์แล้วกันตอนนี้อาจจะเป็นรายละเอียดต้องให้ลองเล่นกันดูด้วยเพราะว่าแอปพลิเคชันมันฟรีครับเราสามารถเข้าไปโหลดดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นได้เลยแอปพลิเคชัน Zwift Companion นะครับใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ที่เป็น Android แล้วก็ iOS ได้หมดเลยแล้วก็ในคอมพิวเตอร์ก็ใช้ได้ด้วยใน PC แท็บเล็ตก็ใช้ได้ด้วยเป็นอะไรที่ใช้ง่ายคล้ายๆกับโซเชียลแต่เป็นโซเชียลทางด้านกีฬาแล้วกันเพื่อนมาปั่นทางนี้กันเยอะมีสถิติให้เห็นว่าใครปั่นเร็วที่สุดในเส้นทางนี้เราอยากจะทำแบบนั้นไหมอะไรประมาณนี้ครับ